สวัสดีครับวันนี้กับโดนทิ้ง react วู้ว <Yeah! S 1> และที่เราจะมาี e ย c ชั่นกันในวันนี้ก็คือเพลง solo เดี่ยวของน้องแชงหรือ rosey Wong p พ n งชื่อเพลงว่า on the ground ต้าบอกแล้วว่าชอบได้เพลงออกเนี่ยผมติดธุรนะนั่นเลยไม่ได้มาทำสักทีนะฮะที่อัดตอนนี้ก็ผ่านไป3วันแล้วฮนะยอดวิว78ล้านครับทุกคนโอ้โหยอดจริงอะโอเคงั้นเราไปชมกันเลยนะครับไปครับผมอ่าจหังกระอุบทตกนะเปิดมารถไฟมาอีกแล้วคุณคน,นนะนนี่ Magic seems fantastic. I used to have a hole in the wall with a mattress. Funny when you are it. Suddenly you have it. You find out that your goal's just plastic. Every day. Every night. I've been thinking back on you and I. Every day, every night i work my hardest. อยแสักก <20. S 2> <ri> ์เ <naprawdę> ฮ <arab esque> ouais, <Right>. ้ยซาอดีอยู่นะแม่แม่ม้ก็ถึงสิบแปดล้านแล้วครับผมตอนนีกวผมจะลงลงร้อยล้านแล้วมั้

โอ้โหเอฟเฟกต์สุดจ้าโอ้โหน้องแจงนั่กเรีนช <lyrics> ิจากลางอุบัติเหตุเลยนะเนี่ยโอ้โหมีคนนะครักเป็นเพลงเศร้าหรือเปล่าไม่ได้อ่านเลยไม่ได้อ่านเนื้อเลย But I figured it out. Everything I need is on. Everything I need is on the Oh, everything I need is on the จบแล้วอ่อามีนิดหนนะ่อยจบกันแล้วนะครับสำหรับ Reaction MV เพลง On The Ground Solo เดี่ยวของน้องแชง,งวง Backping โคตรดีทุกคนคอสตูมเอ่ยซาวเอ่ยโอ้โห Reaction เ,เสร็จผมก็ไปนั่งฟังเพลงแบบเจาะลึกนะแบบดื่มดำกับซาวเลยโหโคตรดีจริงฟังแล้วขนลุกเลย ก็เดี๋ยวมีคลิป Unboxing แน่นอนนะครับผมสั่งไปแล้วโอเคสำหรับใครที่ชื่นชอบทาฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับมีคำติชมไรสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมอันยอง